สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนให้ผู้เรียนได้ทดสอบอุปกรณ์ทวนสัญญาณนะคะ ซึ่งเป็นสายที่ใช้คือสาย coaxial นะคะ เริ่มต้นนะคะเมื่อเรามีการต่อประกอบสาย coaxial เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมองว่าเราจะนำสาย coaxial เนี่ยไปใช้กับอุปกรณ์ประเภทใดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะสาธิตวิธีการทดสอบสายโดยใช้อุปกรณ์ ต่อพ่วงกันระหว่างอุปกรณ์ที่ใช้จ่ายสัญญาณทีวีนะคะ เริ่มต้นนะคะ กล่องสัญญาณทีวีนะคะจะมี หัวที่ใช้สำหรับต่อเชื่อมกับสาย coaxial นะคะ เราก็นำสาย coaxial นะคะเข้าไปเสียบนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ อุปกรณ์ด้านหลังกล่องนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำสายอีกด้านหนึ่งไปต่อเข้ากับตัวรับสัญญาณนะคะ ซึ่งอาจจะเชื่อมต่อกับทีวีนะคะ หรืออุปกรณ์ภายในบ้านหรือภายในสำนักงานนะคะ เมื่อเรามีการเชื่อมต่อแล้ว ถ้าเกิดอุปกรณ์สายสัญญาณที่เราประกอบขึ้นสามารถใช้งานได้นะคะ มันก็ส่งผลให้ระหว่างกล่องสัญญาณทีวีนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับทีวีของเราได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีทั้งใน ตามโรงแรมนะคะ ตามสำนักงานหรือแม้กระทั่งตามบ้านเรือนนะคะ ซึ่งบางครั้งเราก็สามารถ ต่อสายประกอบเองขึ้นมาใช้งานนะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้สะดวก แล้วก็ไม่เปลืองงบประมาณนะคะ ถ้าเราสามารถต่อได้ถูกต้องนะคะ สัญญาณทีวีก็จะติด ค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการทดสอบสายสัญญาณ coaxial นะคะ เพื่อเรานำมาใช้งานนะคะ